ช่องสนุกเรียนรู้ Play and Learn มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับตัวเลข1 ถึง 10 กันนะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มนับกันเลยค่ะ
Number 1, 1.
แปลว่าเลข1
Number 2, 2.
แปลว่าเลข2
Number 3, 3.
แปลว่าเลข3
Number 4, 4.
แปลว่าเลข4
Number 5, 5.
แปลว่าเลข5
Number 6, 6.
แปลว่าเลข6
Number 7, 7.
แปลว่าเลข7
Number 8, 8.
แปลว่าเลข8
Number 9, 9.
แปลว่าเลข9
Number 10, 10.
แปลว่าเลข10มานับทบทวนอีกรอบนะจ๊ะ
Number 1, 1.
แปลว่าเลข1
Number 2, 2.
แปลว่าเลข2
Number 3, 3.
แปลว่าเลข3
Number 4, 4.
แปลว่าเลข4
Number 5, 5.
แปลว่าเลข5
Number 6, 6.
แปลว่าเลข6
Number 7, 7.
แปลว่าเลข7
Number 8, 8.
แปลว่าเลข8
Number 9, 9.
แปลว่าเลข9
Number 10, 10.
แปลว่าเลข10เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับตัวเลข1 ถึง 10 กันไปแล้ว อย่าลืมฝึกพูดบ่อยๆ จะได้เก่งยิ่งขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องสนุกเรียนรู้และกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย